แม่พี่น้องจ๋าตอนนี้มาสุดเกือบจะสุดเขตชายแดนไทยพม่าครับพี่น้องจ๋าอ่ะนี่บ้านแม่มอกครับพี่น้องจ๋าบ้านผาจี้นะผมไปสุดตางกูนะบ้านแม่มอกเจ็ดกิโลพุ่นปอดโทษบรรยากาศอันนี้น้ำอย่างก็ นี่เป็นห้องน้ำอย่าง บะฮูครับเวลา <laughs> น้ำดอยน้ำดอยน้ำดอยว้าตัวบรรยากาศเขาน้ำใสกว่าตะกี้ครับตะกี้น้ำแดงอ่างลางวันนี้ม่วนแต่แต่ครับพี่น้องจ๋าโต ดอยหัวโล้นครับพี่น้องจ๋าอ่าตามนั่นครับพี่น้องแต่ก็ทำมาหากินครับพาบอกว่ากันละ ยังดีกว่าป่าแหว่งครับพี่น้องจ๋าอันนั้นอะแหว่งแต่แต่อันความยุติธรรมเลยบ่มีนี่ อันนี้เปิ้นทำมาหากินเนี่ยอันนี้อันนี้น่าหันใจครับพี่น้องจ๋าบ้านเมืองเฮาครับ แม่งก็ แม่งก็อ๋อเรางงงงไข่บ้านี่เหรอเออตามนี้ครับพี่น้องจ๋าอ่ะจากผมวิเจเสือน้อยปลาท่านอยากลงน้ำเล่นน้ำแต่แต่พอแล้วบ้านป่าจี้หนึ่งไว้ล่ะบ้านแม่หม้อเจ็ดบ้านแม่หม้อนะครับแสดงว่าแม่ต้องหม้อต้องใหญ่มากมันเลอะเทอะงอพี่น้องจ๋าอุ้ยบรรยากาศชิวๆแท้ๆโอ้โห นี่นี่โอ้โหน้องๆเล่นน้ำกันครับพี่น้องจ๋าสุดยอดสนุกจังเลย <laughs> ว้าวชิวแท้ๆสวัสดีครับ สวัสดีครับผมว้า นี่เลิศม่วนก่อนม่วนก่อนอ่าชูสามนิ้วสามนิ้วสามนิ้วจืดนี่เลิศ <laughs> บายบายครับผมขอบคุณครับว้าพี่น้องจ๋าชิวแท้ๆว้าเลิศแต่แต่ตามนั้นครับกับผมวิเจเสือน้อยพาท่านแอล เจียงไฮ้ ว้าโอ้ยม่วนแต่แต่เนอะ ครับพี่น้องลงดอยโอ้ดอยเตี้ยแต่ครับดอยแต่ดอยว่าโอ้แฮนี่เบ้ยมาได้จะใดพอดีลูกค้าเพิ่นมาครับอันครัวมาส่งก็เลยต้องมาตามนี้ฮะตามนั้นครับ เฮ้ยสุดยอด